الحمد لله الملك القهار العزيز الجبار خلق السماوات والأرض وما بينهما من غير تعب ولا اضطرار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أقوم الناس طاعة بفعل المأمور وترك المحظور صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحشر والنشور أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงพิจารณาถึงเรื่องราวสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกท่านท่านทั้งหลายจงพิจารณาถึงเรื่องราวของดุนยาและโลกอาคิเราะห์ทั้งสิ่งที่พวกท่านกำลังใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้และชีวิตหลังความตายนั่นก็เพราะว่าเมื่อถึงวันวันหนึ่งเราทุกคนจะต้องจากโลกนี้ไปสู่ชีวิตหลังความตายมีเพียงแค่ดินที่อยู่รอบกายของเราหลังจากที่เราเคยอาศัยอยู่ในโลกดุนยาท่ามกลางบ้านที่สวยงามเราจะต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวหลังจากที่เราเคยห้อมล้อมด้วยกับครอบครัวและก็ความสุขในโลกดุนยานี้ในหลุมฝังศพนั้นจะมีเพียงแค่การงานของเราที่อยู่เป็นเพื่อนเราหากว่าเป็นความดีเราจะพบแต่สิ่งที่ดีงามหากว่าเป็นความชั่วเราจะพบแต่การทรมานและการถูกลงโทษและความเลวร้ายจนกระทั่งถึงวันในการฟื้นคืนชีพอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอันนารุยุอรดูนอะลัยฮากุดูวะวะอาชียาจากนั้นพวกเขาจะถูกลงโทษอยู่ในหลุมฝังศพโดยที่ไฟนรกจะถูกนำมาให้พวกเขาดูในทุกๆเช้าและทุกๆเย็นจนกระทั่งถึงวันในการสอบสวนและเมื่อใดก็ตามที่ถึงวันกิยามะห์สังจะถูกเป่าขึ้นเมื่อนั้นมนุษย์จะถูกปลุกให้ลุกขึ้นจากหลุมฝังศพและวิญญาณจะถูกนำกลับคืนสู่ร่างอีกครั้งหนึ่งและมนุษย์ทั้งหมดจะมุ่งหน้าไปยังทุ่งมะฮชัรในสภาพที่พวกเขาเดินเท้าเปล่าเปลือยกายไร้เสื้อผ้าและทุกอย่างกลับมาอยู่ในสภาพดังเดิมเหมือนวันที่พวกเขาถูกสร้างขึ้นมาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่ายุฮชะรุนนาสุยะมัลกิยามะฮุฟาตันอุราตันกุรลาท่านรอซูลบอกว่ามนุษย์ทั้งหมดจะถูกนำมาชุมนุมในวันกิยามะห์ในสภาพที่ไม่ได้สวมใส่รองเท้าไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าและไม่ได้ทำขีตานท่านหญิงอาอิชะรอฎิยัลลอฮุอันฮา ด้วยความละอายของนางจึงเอ่ยถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์อันนิซาอุวัรริญาลญะมีอันยันซุรุบะอฎุฮุมอิลาบะอท่านรอซูลหากเป็นเช่นนั้นผู้หญิงและผู้ชายเขาจะไม่มองเอาเราะของกันและกันดอกหรือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวขึ้นกับท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่ายาอาอิชะห์อัลอัมรุอะชัดดุมินอันยันซุรบะอฎุฮุมอิลาบะอฎินอาอิชะห์เอ๋ยเรื่องราวในวันนั้นสถานการณ์ในวันนั้นมันช่างรุนแรงและน่ากลัวเกินกว่าที่จะมีใครสักคนหันไปมองใครได้ดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเหตุการณ์ในวันนั้นมันเลวร้ายและมันน่าหวาดกลัวเกินถึงขนาดที่ความสัมพันธ์ทางสายเลือดไม่หลงเหลือเลยแม้แต่แม่ที่รักลูกสุดหัวใจไม่มีใครหันเหลียวแลใครในวันกิยามะห์เพราะต่างคนต่างห่วงตัวเองวันที่เราจะวิ่งหนีจากพี่น้องที่คลานตามกันออกมาวันที่เราจะวิ่งหนีจากแม่ของเราจากพ่อของเราจากภรรยาผู้เป็นที่รักจากลูกของเราในวันกิยามะห์เพราะต่างฝ่ายต่างกลัวที่จะต้องรับผิดชอบแทนอีกคนหนึ่งอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่า ยะมะยะฟิรลุลมะรอุมินอาคีวันกิยามะห์คือวันที่คนคนหนึ่งจะวิ่งหนีจากพี่น้องของเขาวะอุมมิฮิวะอบีและเขาจะหนีจากมารดาและบิดาของเขาวะซอฮิบะติฮิวะบะนีและเขาจะวิ่งหนีจากภรรยาและลูกๆของเขาลิกุลลิมริอิมมินฮุมยะมะอิซินชะนุยุกนีนั่นก็เพราะว่าแต่ละคนจะต้องมีภาระมีหน้าที่ที่เขาจะต้องพะวงเกินกว่าที่จะต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วก็พูดคุยกันในวันกิยามะห์อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวว่าอีกอายะห์หนึ่งบอกว่าอินนะซัลซะละตัสซาอะติชัยอุนอะซีมแท้ที่จริงการสั่นไหวของแผ่นดินในวันกิยามะห์นั้นช่างรุนแรงและน่าสะพรึงกลัวอย่างที่สุดยะมะตะเรานะฮาตัซฮะลุกุลลุมุรดิอะตินอัมมาอัรฎอะตมุฮัมมัดวันนั้นเจ้าจะเห็นมันซึ่งเป็นวันที่สตรีที่กำลังให้นมลูกนางถึงกับลืมทารกที่อยู่ในอกของนางวะตดะอุกุลลุฮัมลินวะตดะอุกุลลุซาติฮัมลินฮัมละฮาวะตะรันนาสสุการาวะมาฮุมบิสุการาวะลากินนะอาซาบัลลอฮิชะดีดมุฮัมมัดและเจ้าจะเห็นว่าหญิงที่ตั้งครรภ์จะคลอดลูกออกมาด้วยความตกใจกลัวและพวกเจ้าจะเห็นผู้คนประหนึ่งเหมือนกับว่าพวกเขาเมาสุราทั้งที่พวกเขาไม่ได้เมาแต่อย่างใดแต่สิ่งที่พวกเขาเป็นเช่นนั้นเพราะการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันช่างรุนแรงยิ่งนักท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับในวันนั้นหัวใจของมนุษย์จะอยู่ในสภาพที่สั่นสะท้านสายตาจะก้มต่ำด้วยความหวาดกลัวและณที่แห่งนั้นบันทึกการงานของแต่ละคนจะถูกเปิดออกในวันกิยามะห์จะมีคนที่ได้รับบันทึกด้วยกับมือขวา และจะมีคนได้รับบันทึกด้วยกับมือข้างซ้ายจากทางด้านหลังของเขาแต่เมื่อผู้ศรัทธาได้รับบันทึกด้วยกับมือข้างขวาเขาจะกล่าวด้วยความปิติและความปลาบปลื้มและความดีใจว่าฮาอุมุกรออูกิตาบียะนี่บันทึกของฉันพวกท่านทั้งหลายจงมาดูบันทึกของฉันเถิดในขณะที่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและคนที่กระทำความชั่วในดุนยาเขาได้รับบันทึกด้วยกับมือด้านซ้ายจากทางด้านหลังเขาจะกล่าวถ้อยคำด้วยกับความเศร้าโศกและสลดใจบอกว่ายาไลตานีลัมอูตะกิตาบียะโอ้ชีวิตของฉันแย่แล้วชีวิตของฉันฉัน หากว่าฉันไม่ได้รับบันทึกนี้ก็คงจะดีคนคนนั้นจะพร่ำร้องด้วยความเสียใจพร่ำร้องต้องการที่จะให้ความพินาศเกิดขึ้นแก่ตัวเองเพราะเขาไม่อาจที่จะทนต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแก่เขาได้ในวันกิยามะห์และในวันนั้นดวงอาทิตย์จะถูกนำมาใกล้ศีรษะของมนุษย์เพียงแค่ไมล์เดียวเท่านั้นจึงทำให้มนุษย์อยู่ในสภาพที่ร้อนระอุในทุ่งมะฮชัรจนถึงขนาดที่เหงื่อของมนุษย์ในวันกิยามะห์ออกไหลออกมาและท่วมมนุษย์ที่ยืนอยู่ในทุ่งมะฮชัรในวันนั้นถึงขนาดที่ว่าบางคนเหงื่อท่วมถึงตาตุ่มของเขาคนบางคนเหงื่อท่วมถึงหัวเข่าบางคนเหงื่อท่วมถึงเอวในขณะที่บางคนเหงื่อท่วมถึงขั้นที่ปิดปากปิดจมูกของตนเองเพราะการงานที่เขาเคยกระทำเอาไว้ในดุนยาแต่แล้วท่ามกลางความร้อนอันโหดร้ายนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะให้ผู้ศรัทธาบางคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์จะให้เขาอยู่ภายใต้ร่มเงาของบัลลังก์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ในวันที่ไม่มีร่มเงาใดๆนอกจากร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นและณที่แห่งนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายตาชั่งแห่งความยุติธรรมจะถูกนำมาตั้งในวันกิยามะห์เพื่อชั่งการงานของมนุษย์ที่เคยกระทำเอาไว้ในดุนยาอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้บอกว่าวะนะดะอุลมาวาซีนัลกิสตลิยามิลกิยามะห์และเมื่อถึงวันกิยามะห์เราจะนำตาชั่งแห่งความยุติธรรมมาวางในทุ่งมะฮชัรในวันกิยามะห์ฟะลาตุซลามุนัฟซุนชัยอาเมื่อถึงวันนั้นจะไม่มีชีวิตใดที่จะถูกอาธรรมโดย แม้แต่นิดเดียววะอินกานะมิสกาละฮับบะติมินคารดันอะตัยนาบิฮาวะกะฟาบินาฮาซิบีนถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาเคยกระทำนั้นมันจะมีน้ำหนักเท่าเมล็ดพืชเมล็ดเล็กๆก็ตามเราจะนำมันมาวางบนตาชั่งในวันกิยามะห์และเพียงพอแล้วที่เราจะเป็นผู้ชำระบัญชีเพียงผู้เดียวท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับและในวันกิยามะห์มนุษย์จะอยู่ในสภาพที่วุ่นวายสับสนและหวาดกลัวอย่างถึงที่สุดถึงขนาดที่พวกเขามีแต่ความทุกข์ความระทมความเครียดความกดดันแทบจะทนไม่ไหว เมื่อถึงเวลานั้นบรรดาผู้ศรัทธาจะรวมตัวกันเพื่อที่จะเดินไปหาบรรดานบีบรรดารอซูลเพื่อขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มไต่สวนพิพากษามนุษย์ในวันกิยามะห์ผู้ศรัทธาจะเดินไปหาท่านนบีอาดัมหาท่านนบีนูฮ์หาท่านนบีอิบรอฮีมท่านนบีมูซาท่านนบีอีซาอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลามบรรดานบีทั้งหมดต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่ไม่ใช่หน้าที่ของฉันจนสุดท้ายท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามได้แนะนำบรรดาผู้ศรัทธาว่าพวกท่านทั้งหลายจงไปหามุฮัมมัดเถิดเพราะนี่คือหน้าที่ของท่านเมื่อนั้นบรรดาผู้ศรัทธาจึงเดินไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลจึงพูดขึ้นบอกว่าอานะละฮาภาระนี้คือหน้าที่ของฉันเมื่อนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเดินไปใต้บัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์และก็ก้มสุญูดลงเป็นเวลายาวนานโดยสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยคำสรรเสริญที่ไม่เคยมีมนุษย์หน้าไหนเคยกล่าวถ้อยคำเหล่านั้นในดุนยาจนกระทั่งเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอพระทัยและพระองค์ทรงประสงค์พระองค์จึงกล่าวแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายามุฮัมมัดอิรฟะรอซัก วัชฟะตุชัฟฟะ วะซัลตุอตะมุฮัมมัดเอ๋ยเจ้าจะเงยศีรษะของเขาขึ้นและเจ้าจงขอความช่วยเหลือมาและเจ้าจะรับการช่วยเหลือและเจ้าจงวิงวอนในสิ่งที่เจ้าปรารถนาและเจ้าจะได้รับในสิ่งที่เจ้าปรารถนาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายและในวันกิยามะห์นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกล่าวแก่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามบอกว่ายาอาดัมโออาดัมเอ๋ยเมื่อนั้นท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามจะกล่าวตอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าลับบัยกะวะซะดัยวัลค็อยรุฟียะดัยโอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์ตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์แล้วและข้าพระองค์พร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์และความดีงามทั้งหมดล้วนอยู่แต่ในมือของพระองค์เมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะกล่าวกับท่านนบีอาดัมบอกว่าอัคริจบะซันนาร์อาดัมเอ๋ยเจ้าจงแยกเอาชาวนรกออกมาจากบรรดาลูกหลานของเจ้า ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามจึงกล่าวกับอัลลอฮฺตะอาลาในวันกิยามะห์บอกว่าวะมาบะซุนนารโอ้อัลลอฮ์พวกเขาเป็นอย่างไรมีสภาพเช่นใดและมีจำนวนเท่าไหร่อัลลอฮฺตะอาลาจะกล่าวแก่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามในวันกิยามะห์บอกว่ามินกุลลิอัลฟินมินกุลลิอัลฟินติสอุมิอะติวะติสอะตันวะติสอีนอัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่าในทุกๆ 1,000 คนจากบรรดามนุษย์ในวันกิยามะห์จะมีอยู่999 คนจะถูกต้อนไปลงนรกนั่นหมายความว่าจากทุกๆ 1,000 คนจะมีเพียง1คนที่เป็นชาวสวรรค์เท่านั้นฟะซากะฮีนะยะชีบุสศฆีรท่านรอซูลบอกว่าเมื่อมนุษย์ได้ยินถ้อยคำนั้นในวันกิยามะห์ความหวาดกลัวจะกัดกินหัวใจของพวกเขาโดยทันทีถึงขนาดที่ทำให้เด็กเล็กๆผมของเขากลายเป็นสีขาวเป็นผมงอกอันเนื่องมาจากความหวาดกลัวและความตกใจและเมื่อถึงวันกิยามะห์ในวันนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะนำสะพานซิรอตมาวางไว้บนนรกญะฮันนัมสะพานที่บางยิ่งกว่าเส้นผมคมยิ่งกว่าใบมีดโกนและมนุษย์จะต้องเดินข้ามผ่านสะพานนั้นด้วยความรวดเร็วที่แตกต่างกันตามการงานที่มนุษย์เคยกระทำเอาไว้ในดุนยาบางคนสามารถที่จะข้ามผ่านสะพานซิรอตด้วยความเร็วราวกับการกระพริบตาบางคนเหมือนสายฟ้าฟาดบางคนเหมือนม้าวิ่งบางคนเหมือนลมพายุที่เคลื่อนผ่านบางคนไปด้วยความช้าเหมือนคนคนหนึ่งที่กำลังคลานไปอย่างยากลำบากในขณะที่บรรดานบียืนอยู่สองฝากฝั่งของสะพานซิรอตพร้อมกับกล่าวดุอาขอต่ออัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอัลลอฮุมมะซัลลิมซัลลิมโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ประชาชาติของฉันแคล้วคลาดและปลอดภัยเถิดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ในหะดีษว่าทางสองฝั่งของสะพานซิรอตจะมีตะขอเหล็กและขวากหนามที่คอยขวางเกี่ยวแล้วก็เหวี่ยงมนุษย์ให้ตกลงไปในนรกยะฮันนัมในขณะที่คนบางคนถูกกระชากลงไปในนรกยะฮันนัมคนบางคนถูกตะขอเกี่ยวถูกต้นหนามเกี่ยวแต่เขาสามารถที่จะรอดมาได้อย่างทุลักทุเลและในวันกิยามะห์มนุษย์จะถูกแยกออกเป็นสองกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งถูกนำไปสวรรค์ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งถูกต้อนไปลงนรกยะฮันนัมอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าวะเยามะตะกูมุสซาอะตุเยามะอีซินยะตะฟัรรกูนและเมื่อวันกิยามะห์เกิดขึ้นมนุษย์จะถูกแยกออกเป็นสองกลุ่มอัลลอฮ์บอกฟะอัมมัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติฟะฮุมฟีรอฎติยุฮบะรูนส่วนบรรดาผู้ที่ศรัทธาและประกอบคุณงามความดีทั้งหลายพวกเขาจะได้อยู่ในสวรรค์อันรื่นรมที่เต็มไปด้วยความสุขวะอัมมัลลซีนะกะฟะรูวะกัซซะบูบิอายาตินาวะลิกาอิลอาคิเราะห์ส่วนบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาปฏิเสธสัญญาณต่างๆของเราและปฏิเสธไม่เชื่อการกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งหรือการกลับมาพบกับเราในวันกิยามะห์อัลลอฮ์บอกฟาอูลาอิกะฟิลอาซาบิมุฮบะรูนชนเหล่านั้นแหละที่การลงโทษกำลังรอคอยพวกเขาอยู่เบื้องหน้าดังนั้นท่านพี่น้อง ผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถอะครับท่านทั้งหลายจงเตรียมเสบียงให้พร้อมเถอะครับตราบใดที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เพราะสิ่งเหล่านั้นคือจุดหมายของพวกเราทุกคนพี่น้องเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนจำเป็นจะต้องผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นที่อัลลอฮฺและรอซูลได้เตือนเอาไว้และแม้ว่าวันนั้นจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความรุนแรงความน่าสะพรึงกลัววันที่ทำให้มนุษย์หวาดกลัวถึงที่สุดแต่มันจะเป็นเรื่องง่ายได้สำหรับคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงดังนั้นท่านทั้งหลายจงเป็นคนหนึ่งเถอะครับที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะสิ่งนี้คือทางรอดทางเดียวที่จะทำให้พวกเรารอดพ้นจากความน่าสะพรึงกลัวและความเลวร้ายในวันที่เราทุกคนจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีน اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.